เราเรียนทุกอย่างเป็นอุปกรณ์ อุปกรณ์เหล่านั้นนะคะอย่างเช่นสมมติหินเนี่ยนะคะ หินมีคลื่นพลังตามธรรมชาติ ทำไมหินถึงมีคลื่นพลังตามธรรมชาติรู้ไหม
มันมาจากการสะสม
ก็ การ
ไม่รู้เลยเหรอ
พลัง
สะสม
กว่าจะมาเป็นหินสักก้อนหนึ่งกว่ามันอยู่ในภูเขาเนี่ยนะคะมันกำเนิดมาไม่รู้กี่ล้านปีเนาะนะคะหลายพันล้านปีแล้วมันสะสมพลัง
สะสมพลัง
มันกำเนิดด้วยดินน้ำลมไฟมีแรงสั่นสะเทือนของเปลือกโลกดินน้ำลมไฟแร่ธาตุทั้งหลายใช่ไหม แล้วมันสะสมด้วย รังสีคอสมิก อะไรในจักรวาลทั้งหลายพระอาทิตย์แสงจันทร์นู่นนี่นั่นทั้งหลายนะคะเป็นหินก้อนหนึ่งเพราะฉะนั้นพอเราเอามาใช้นะคะมันเป็นเครื่องมือสื่อสารกับเรา ดังนั้นมันก็มีคลื่นพลังงานนะมันก็มีคลื่นพลังงานเวลาใครหยิบหินขึ้นมาก้อนหนึ่งอ่ะเราเชื่อว่าคลื่นพลังงานของหินส่งไปหาคนนั้นแล้วก็หยิบขึ้นมาเราถึงเรียกว่าหินเลือกคุณ หินเลือกเจ้าของเวลาเราจะหยิบเนี่ยนะคะมันก็เป็นเหมือนคลื่นที่เรา หยิบฉันขึ้นมาถึงฉันไม่ได้มองก็เถอะแต่ว่า บางทีเราก็เอ๊ะทำไมเราไม่หยิบก้อนนี้เราหยิบก้อนนั้นอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีคลื่นพลังงานตามธรรมชาติมันก็จะช่วยเราได้ในการ สื่อสาร เสร็จแล้วเรามีหน้าที่อะไร เรามีหน้าที่อ่านเฉยๆนะคะเรามีหน้าที่ตีความ อ่าน สิ่งที่ เขาหยิบขึ้นมา ให้เป็นการให้คำปรึกษา เป็นการเล่าเรื่องก็ได้เป็นการบอกเล่าเป็นการชี้แนะแนวทางอะไรต่างๆเหล่านี้เนาะนะคะ ดีกว่าเราใช้คลื่นพลังงานจากธรรมชาติเราก็จะไม่เหนื่อย เราจะไม่เหนื่อยถ้าคุณใช้ยาน เหนื่อยแน่ เหนื่อยแน่เลยนะคะถ้าใช้ยานใช้อะไรต่างๆเนี่ยเนาะ เหตุผลก็คือ ร่างกายเราหยาบ คลื่นร่างกายเราหยาบเนาะแต่ จิตวิญญาณเบื้องสูงเป็นคลื่นละเอียดนะคะ มันยากที่จะจูนเข้าด้วยกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้ามีจริงอ่ะ คนคนนั้นอาจจะใช้ได้แค่แป๊บเดียวเราเริ่มด้วยสีหินสีแดงนะคะเมื่อไหร่ก็ตาม ได้หินสีแดง สีแดงแปลว่าอะไรได้บ้าง
ความร้อนความ
พระอาทิตย์ ความ
คิดถึงพระอาทิตย์เลยนะคะคิดถึงพระอาทิตย์เลยว่า
แรง
สีแดงแปลว่าร้อนแรง keyword ของสีแดงก็คือกระตุ้นกระเตื้อง นะคะกระตือรือร้น แล้วก็แปลว่า ร้อนแรงถ้าเป็นนิสัยก็ใจเร็วด่วนได้อะไรแบบนี้นะคะ สีแดงแทนพลังงาน ในการถามเรื่อง อาชีพนะคะสีแดงแทนพลังงาน แทนเรื่องอะไรที่ด่วนด่วนร้อนร้อนแทนเรื่องอะไรที่ต้อง เหมือนเลขหนึ่งอะค่ะ แทน
อำนาจ
อะไรที่อยู่หน้าเตาตลอดเวลาอะไรแบบนี้นะคะ
หน้าตา
สีแดงแทนอำนาจบารมีนะคะทีนี้ที่ให้ดูจักระอันนี้ก็คือสีแดงจะอยู่ สีแดงเป็นระบบไหลเวียนโลหิตนะคะสีแดงเนี่ยนะคะจะอยู่จากที่หนึ่งเลยคือระบบฝีเย็บของเรานะคะสีแดงแทนระบบไหลเวียนโลหิตสีแดงหมายถึงเลือดเนาะนะคะจำง่ายๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันแปลว่ากระตุ้นกระเตื้องกระตือรือร้นแล้วก็ รวดเร็ว รวดเร็ว อยากทำอะไรก็ได้รวดเร็วไปหมดเลยเนี่ยนะคะสีแดงนะคะ แดงมีอะไรบ้างล่ะ แดงมี Red Jasper
เออ โกเม
โกเมนแดงแก่ก่ำโกเมนเอกเนาะนะคะปะการังแดงนะคะ
ทับทิม
ทับทิม Red Spinel อะไรก็ตามขึ้นต้นว่า red นะคะเป็นสีแดงหมดนะคะและ ในชุดที่เราเรียนเนี่ยมันจะ มีทั้งแดงก่ำคือโกเมน และก็มีแดงแบบแดงดำๆคือ mahogany obsidian อะไรเป็นแดงดำๆอะไรแบบนี้นะคะด้วย ดังนั้นไอ้คำว่าแดง เราก็จะต้องแบ่งว่า แดง แดงแดงแดงมากๆเลยนะคะหรือว่าแดงช้ำเลือดช้ำหนองอะไรก็ว่าไปเวลาที่มันจะ เร็วหรือจะดีหรืออะไรแบบนี้นะคะเราก็แบ่งตามสีที่เราเห็น นะคะแล้วก็พอมันมีแดงสดขึ้นมา เราก็มีอย่างแดงสดสีสี่อันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีแบ่งรูปทรงอีกว่าแดงสดแต่มันบิดเบี้ยว นะคะอะไรเหล่านี้เนาะมันจะช่วยในการคือการเรียนเรื่องหินทำนายนะคะมันจะต้องมีรูปทรง มีสีอ่อนเข้มอะไรแบบนี้เข้ามาเป็นตัวช่วยด้วยเนาะนะคะ ต่อมาสีส้ม สีส้ม นะคะยังเป็นพระอาทิตย์อยู่ แต่เป็นพระอาทิตย์ตอน สายๆบ่ายๆนะคะสีไม่ร้อนแรงสีไม่จัดมากละแต่ก็ยังอุ่นๆนะคะยังอุ่นๆอยู่นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นนิสัยใจคอถ้าแดงก็โอ้โหร้อนแรงรวดเร็วเอาแต่ใจถ้าส้มก็ยัง แรงอยู่เหมือนกันแต่น้อยลงนะคะยังเป็นเรื่องของการแสดงความสามารถยัง active อยู่นะคะสีส้มนี่ active เลยนะ สีแดงเนี่ยไม่ฟังใครไงมันพุ่งปรูดทีเดียวแต่สีส้มนี่มัน active สีส้มชอบอยู่กับผู้คนจำนวนเยอะๆนะคะ สีส้มจะเหมือนพวกเลข3อะค่ะ นะคะพวกเลข3เป็นพวกชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านก็คือเป็นชอบอยู่กับคนจำนวนเยอะๆนะชอบเผือกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะสีส้มบอกแล้วว่า active นะคะแล้วก็เป็นพวกแสดงความสามารถเป็นพวก เรื่องมากเลือกมาก choice เยอะพวกเนี้ยนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นอาชีพของสีส้มก็จะเป็นพวกที่ทำอะไรร่วมกับ ประชาชนจำนวนเยอะนะคะ เป็นนักข่าว นะคะเป็น
ง่ายจบ
เขาบอกว่าอย่างนี้ ถ้าส้มรู้
โลก
โลกรู้นะคะส้มรู้โลกต้องรู้แน่เลยเพราะเก็บความลับไม่อยู่นะคะทำงานพวกเครือข่ายได้นะคะเป็นนักวิจัยวิจารณ์เป็น commentator อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจที่ต้องเจอคนจำนวนเยอะไปดึงผู้คนมาให้คนเข้าใจสนใจอะไรแบบนี้นะคะได้หมดเลยเนาะนะคะ แดงส้มเนี่ยยังตอบ yes หมดนะคะเวลาถามว่าได้ไหมถาม yes กับ no เนี่ยแดงกับส้มเนี่ย yes หมดเลยนะคะ ถ้าเมื่อกี้สีแดงเขาถามเรื่องสุขภาพ ระวังโรคอะไรคะ
โรคเลือด
โรคเลือด
โรคเลือดโรคความดันโลหิตนะอะไรที่เป็นเรื่องความดันโลหิตถ้าสีส้มล่ะ
สีส้มสีส้มจะเอาไหน
ต้อง
สีส้ม
เดี๋ยวนะอะไรนะพี่สีส้ม
ข้อแรกก่อนโรคแทรกซ้อนนะคะต่อมาเป็นโรคที่เกี่ยวกับหัวใจโรคที่เกี่ยวกับระบบเดี๋ยวก่อนนะ หัวใจแปลว่าโรคหัวใจเลยนะคะเดี๋ยวมันจะมีโรคใจอีกนะคนละอันนะคะ โรคหัวใจเลยอะนะคะ เช่นเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ หัวใจโตหัวใจอะไรแบบนั้นที่เป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจไปเลย
ลิ้นหัวใจรั่วอะไรเงี้ย
นะคะ ได้หมดเลยทุกอย่างที่เกี่ยวกับหัวใจนะคะและเกี่ยวกับโรคที่คือจริงๆอ่ะส้มเนี่ยป่วยนิดป่วยหน่อยไม่ได้เยอะหรอกนะคะแต่ ระวังโรคแทรกซ้อน คือถ้าเป็นอะไรอยู่อาจจะแทรกซ้อนขึ้นมาได้นะคะ ติดเชื้ออะไรแบบนี้นะคะโรคติดเชื้อทั้งหลายนะคะ เหลืองล่ะเหลือง
อาจารย์ขาขอโทษเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าของแดงเป็นฝีเย็บนี่หมายความไง
ค่ะ ฝีเย็บคือเส้นข้างหลังกับเส้นข้างหน้าบรรจบกัน
อ๋อ
เนี่ย
ในร่างกายเรา
เส้น
ใต้ก้นก้น
อ๋อ
นะคะ
ก้นอ่ะนะ
บริเวณฝีเย็บก็คือเส้นข้างหลังกับเส้นข้างหน้ามาบรรจบกัน
อ๋อ นั่นคือวงจรเลือด
ใช่ค่ะทั้งหมดนะคะเอาล่ะ
อ๋อ อ๋อ
ต่อมาอันนี้สอนคร่าวๆก่อนเดี๋ยวมีละเอียดกว่านี้นะคะต่อมาสีเหลือง อ๋อสีส้มอยู่ตรงไหนเดี๋ยวก่อนสีส้มอยู่ตรงไหนด้วย
สีส้มอยู่ตรง
สีส้มอยู่ต่ำกว่าสะดือ3
อวัยวะเพศ
นิ้วสีส้มก็เลยมีโรคที่เกี่ยวกับ
อวัยวะ
อวัยวะเพศด้วยระบบภายในสตรีนะคะ ผู้ชายก็ เสื่อมสมรรถภาพ นะคะมีลูกยาก
ลูกหมาก
ต่อมลูกหมากนะคะ ไปอู่ซ่อมได้นะคะ
ระบบสืบพันธุ์ด้วยอ่ะ
ระบบสืบพันธุ์ทั้งหลายนะคะต่อมลูกหมากไส้เลื่อนอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะคะ ทีนี้สีเหลืองค่ะ สีเหลือง สีเหลือง เราเห็นอะไรบ้างเป็นสีเหลือง
พระจันทร์
พระจันทร์นะอะไรอีก ทองคำ
จันทร์
นะ
ไฟ
สีเหลืองเป็นสีแห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะเป็นสีแห่งความ ร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ อิ่มหนำสำราญนะคะ จำไว้เลยว่าถ้าใครหยิบได้สีเหลืองนะระวังอ้วน
อ้วน
อ้วนนะคะ สีเหลืองหมายถึงการเงิน นะคะหมายถึงการเงินหมายถึงการ เพิ่มขึ้นมากขึ้นนะคะ มันแปลว่าอ้วนไงนะเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะคะแล้วก็ เพราะฉะนั้นแปลว่าเต็มที่สมบูรณ์นะคะแปลว่าเต็มที่แปลว่าสมบูรณ์ สีเหลืองแปลว่าอะไรได้อีก
โชคลาภสมบัติ
อ๋อโชคลาภทรัพย์สินสมบัติทั้งหมดนะคะเป็นสีเหลือง
สุกงอม
ใช่ เต็มที่สมบูรณ์สุขงอมนะคะ แล้วก็อะไรอะความรักสุขงอมแล้ว นะคะ ทุกอย่างที่มันโอเวอร์ด้วย โอเวอร์
เรารู้หลาไหมแม่สีเหลือง
หรูหราราคาแพงแบรนด์เนมนะคะ สีเหลืองนี่ชอบของแบรนด์เนมชอบบ้านหลังใหญ่ ชอบอะไรที่มันหรูหรา อยู่ธรรมดาไม่ได้
แสดงว่าความหมายโดยมันค่อนข้างจะ positive ใช่ไหมคะ
ดีค่ะใช่แดงส้มเหลืองยัง positive อยู่นะคะความหมายด้านบวกหมดเลยนะคะ
ตอบ yes
ตอบ yes นะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นตัวแทนของการเงินเขาถามว่าจะรวยไหมแล้วหยิบได้สีเหลือง
รวย
รวย
รวยแน่ๆนะคะรวยแน่ๆเลยแล้วก็ นิสัยใจคอบอกแล้วชอบของแบรนด์เนมชอบอะไรที่ perfect ชอบอะไรที่มันดู หรูมันต้องวัดกันด้วย
วัตถุ
เงิน
วัตถุวัดกันด้วยเงิน เพราะฉะนั้นถ้าเราถามว่าเนี่ยอยากให้ลูกน้องคนนี้ทำงานต่ออ่ะมันอยากให้มันทำงานเนี่ยมันทำงานดีอ่ะ จะทำไงดีแล้วหยิบได้สีเหลือง
จ่ายเพิ่ม
จ่ายเพิ่มพูดกันเรื่องเงินบอกเลยว่าสิ้นปีนี้จะให้อะไรเธออย่างงู้นอย่างนี้นะคะ จะมาบอกว่านี่เธอเดี๋ยวสิ้นปีนี้ เจ้ให้เดี๋ยวจะให้ไปเที่ยวเมืองนอกไม่เอานะคะเอาเงิน
อืม
พูดกันแต่เรื่องเงินนะคะรายได้ผลประโยชน์เราจะพูดกับใครก็ตามต้องเป็นรายได้ผลประโยชน์เท่านั้นนะคะถ้าหยิบได้สีเหลืองเนาะนะคะ เพราะอาชีพที่เกี่ยวกับการเงินทั้งหลายได้หมดนะคะ
บุษราคำ
หินสีเหลือง
บุษราคำ
yellow quartz หาง่ายนะคะบุษราคำ
Yellow Cross
ถ้าเรารวยนะเราก็จะเอาหินสีแดงเป็น ทับทิมเลย
ทับทิม
เนาะและเอาสีส้มเป็น อะไรดีอะ โกเมนสีส้มอะไรแบบนี้นะแล้วเอาสีเหลืองมาเป็นบุษราคำเราเอามาใช้ทำนายกันเลย
อืมใช่
<laughs> นะคะ
เดี๋ยวเราต้องส่ง
ยังมีอีกมีอัมพันธ์นะคะสีเหลืองเนาะแคลไซต์
ใช่ทำไมคะไม่รู้ อัมพันธ์
หยกน้ำผึ้ง นะคะซิทรินเหลืองมีเยอะซิทริน ไหมทองค่ะไหมทอง และจริงๆเนี่ยนะคะ อาจารย์ก็ตีความว่าไพไรต์เป็นสีทอง
ค่ะ
ไพไรต์ที่เป็นก้อนๆทองๆเลยนะคะเพชรหน้าทั่งอะนะคะ
เป็นเม็ดๆนะที่เป็นสี่เหลี่ยม
อ๋อ
อันนี้ก็จัดไปเหลืองใช่ไหมคะ
จริงๆอยู่ในเหลืองได้นะคะ แล้วก็
อืม
ถ้าคุณได้ tiger eye แบบ clear เลยก็เป็นเหลืองนะคะจริงๆอย่างนี้ค่ะถ้าเป็น yellow tiger ดีกว่าเป็นเหลืองนะคะแต่ถ้าเป็น brown tiger มันจะมีลายมีเส้นๆเอาไปเป็นสีอะไรหวาก็ได้